มีเสื้อผ้าโคซี่แล้วก็มีน้ำปลาร้าที่ทำอยู่ มีทรี
อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับเช้านี้ตื่นขึ้นมาเตรียม มาม่าอะไรนะน้ำพริกไข่ลวกโหโคตรอร่อยมึงไอ้เหี้ยคือประดูมาม่ากับไข่เนี่ยมันเข้ากันอยู่แล้วโหแล้วเข้ากันง่ายแล้วมีพริกขึ้นมานะโอ้โหอร่อยแซ่บแล้วก็น้ำพริกขอถ้วยน้ำพริกหน่อยนี่คือน้ำพริกที่คุณจะต้องไปตามเลยผมแนะนำ น้ำพริกปลาสลิดโบราณของป้าแว่นนะของดีโอท็อปโคตรเด็ดไอ้เหี้ยมันเผ็ดมันพุ่งแล้วก็แบบมันแซ่บอะมึงแต่ว่า ไม่รู้นะไม่รู้แบบสำหรับคนแบบไม่ชอบแบบแซ่บก็อาจจะกินไม่ได้ไม่ชอบเผ็ดอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแต่ว่าโอ้โหอร่อยอร่อยมากนะแล้วกินเข้ากับมาม่ามากๆ <sighs> แบบอิ่มเลยเช้านี้นะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำซุปมิโซะกินด้วยซุปมิโซะก็ใส่ข้าวโพดอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเพลินก็จะไม่ได้กินเพลินได้กินแค่ไข่ลวกเพราะว่ากูใช้ชามอยู่เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาซื้อชามเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็เมื่อคืนนอนหลับสบายนะยอดเยี่ยมหลับปุ๋ยเลย
แต่ก็มีหมอนข้าง
เมื่อคืนมีหมอนข้างด้วยแต่ว่ากูก็หลับสบายไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะเหมือนแบบกูคิดว่ามันอาจจะเป็นเวลาเข้านอนเว้ยกูจะต้องปรับเวลาเข้านอนถ้าสมมติว่ากูนอนเลทไปเข้าแบบไปเที่ยงคืนครึ่งหรือตีหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กูแบบนอนไม่ค่อยหลับแต่ว่าถ้าสมมติว่ากูเข้าเรียบไวกว่านั้นมันอาจจะเป็นเวลานอนที่พอดีก็ได้แบบประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้หรือว่าวันไหนก็ถ้าสมมติว่าเข้าออฟฟิศเดี๋ยวจะรีบตัดคลิปให้ไวขึ้นจะได้จัดการแล้วก็นอนไวขึ้นนะประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวฉันไปออฟฟิศก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเลทแล้วที่จริงมันก็ใกล้เวลาของเมื่อวานนะเมื่อวานก็ยังไปทันแต่ยังไงก็ไปไวขึ้นหน่อยดีกว่านะประมาณนี้ไปอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ วาร์ปมาเจอกันอีกทีก็ตอนเย็นนะ ตอนนี้อยู่ MRT 3 ย่านมารอเพลินเลิก เพราะว่าตอนนี้น่าจะประมาณ ทุ่ม 50 แล้ว ก็ไหนๆกูออกมาช้าวันนี้ออกมาจากออฟฟิศ late ก็เลยรอเพลินเลย แล้วก็กลับด้วยกันเลยอะไรเงี้ย อยากเจอเพลินๆระหว่างกลับด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสั่งข้าวแล้วเรียบร้อย วันนี้สั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบ เพราะว่าอยากกินข้าวหมูแดงหมูกรอบ เหมือนแบบช่วงนี้กินก๋วยเตี๋ยวเยอะอะ อย่างที่มึงเห็นนะ ไปร้านตรงร้านเซลอะไรร้านแซลีอะไรจากเมื่อวานอะ ก็กินก๋วยเตี๋ยวเยอะ ก็เลยอยากกินข้าวซะหน่อย จริงๆวันนี้ที่มารอเพลินได้ เพราะว่าไม่ต้องรีบกลับไปทำข้าวเย็นด้วย ก็เลยชิวๆรอเพลินอยู่ที่นี่ได้นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็พอเราไม่ต้องรีบกลับเราก็เลยมีเวลามานั่งรอเพลินตรงนี้ แล้วก็สั่งข้าวเรียบร้อย กูพูดวกไปวนมาปะ แต่พูดวกไปวนมา <laughs> ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวนั่งรอเพลินก่อน แล้วก็วันนี้งานไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ มันออกอะ จริงๆมันวันคืองานกูที่เป็น API อะ ตอนนี้โฮรอ test อยู่นะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรทำ กูก็เรียนนั่นอื่นต่อไปนะ ชิวๆ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวรอเพลินๆมาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไป ไม่ใช่ขึ้นไปดิ เดี๋ยวรอเพลินๆมากับห้องไปกินข้าวนะ ไปเจอกันที่ห้องเลย กินข้าวหมูแดงหมูกรอบกัน
มันเป็นดอกเธอสั่งทำได้ปะ อ่ะถ้าไม่ทันก็ซื้อดอกไม้มา
กลับมาถึงห้องเพลินเรียบร้อยกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะ อิ่มแป้เลยวันนี้ 2กล่องเลยกูนะ แล้วก็ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับข้าวหมูกรอบหมูแดงนะวันนี้นี่เพลินไปซักผ้าซะหน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้เพลินหยุดเหมือนกันนะ ยอดเยี่ยมเลย แต่ว่ากูไม่ได้หยุดกูทำงาน คือจะหยุดเหมือนกันก็ไม่ได้ เพราะว่ากูแค่ work from home นะ พรุ่งนี้ก็เพลินก็จะติดสอยให้ตาม ไม่ว่ากูจะทำอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้น คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะนั่งเรียนทำ template Python นิดหน่อย พอรู้สึกว่าอยากแกะไอ้โค้ดที่เขามีอยู่แล้วลองทำตามดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าเมื่อวาน รู้สึกว่าเมื่อวานเหนื่อยกว่า เพราะว่าอาจจะเพราะว่าตึงแล้วก็มันไม่ค่อยออกด้วยละมั้งประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวงานก็ยังรอ test อยู่นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็รีวิวไปยังข้าวหมูแดงหมูกรอบ รีวิวแล้ว อร่อยดี อร่อยดี จำชื่อร้านไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ได้ลดราคามานิดหน่อย จากในแก๊ปก็คือถือว่าได้กล่องประมาณละ 65 มั้ง ก็โอเคอยู่ แล้วก็พรุ่งนี้อยากไปกินร้านป้าเหมือนกันนะ อยากไปทำงานห้องนู้นตอนช่วงพักกลางวัน แล้วก็แวะซื้อร้านป้าขึ้นไปกิน แต่ว่า ไม่รู้สิ ไม่ได้กินร้านป้ามานานแล้ว แล้วก็อยากนอนห้องนู้น แต่ว่าต้องกลับมาส่งเพลินอยู่ดี ยังไงก็เดี๋ยวไว้ก่อน อาจจะนอนห้องนู้นเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนั่นแหละ ตามตารางเดิมของเรานะ ยังไงก็ตอนนี้เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปตัดคลิป เดี๋ยวไปตัดคลิปแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ โอเค พวกมึงรู้สึกว่ากูเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่กูเข้าออฟฟิศมาครบ1สัปดาห์จริงๆก็ไม่ได้เชิงเข้าออฟฟิศหรอกนะมันก็คือการ working แบบ hybrid อะเหมือนแบบการเปลี่ยนที่ทำงานแล้วก็เปลี่ยนระบบการทำงานของกูอะมันทำให้กูเปลี่ยนไปเปล่าวะกูแบบ คือนอกจากทางกายภาพพวกแบบ routine ที่มึงเห็นนะเนาะแล้วก็กับข้าวที่กินอะไรเงี้ยที่มันเปลี่ยนไปมันมีอย่างอื่นไหมที่กูเปลี่ยนไปกูเปลี่ยนวิธีการพูดกับพวกมึงไหมหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปแล้วไม่ดีไหมมันก็คงไม่นะการเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่านั่นแหละกูแค่อยากรู้ว่ากูมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคือกูย้อนกลับมาดูคลิปตัวเองอ่ะกูยังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ว่ากูแบบเปลี่ยนไปปะวะอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละครับชิวๆเลยอีกอย่างหนึ่งนะ1อาทิตย์ก่อนเปลี่ยนอ่ะดันไปญี่ปุ่นด้วยแม่งแบบ ไม่มีตัวเปรียบเทียบแต่ว่าโอ้โหไปญี่ปุ่นแล้วรู้สึกดีมากเลยนี่ทุกวันนี้ยังคุยเรื่องไปญี่ปุ่นกับเพิร์นอยู่เลยว่าเฮ้ยอยากไปอีกว่ะกูรู้สึกว่าญี่ปุ่นนี่แม่งเป็นประเทศที่แบบ น่าไปมากๆแต่จริงๆแล้วอ่ะเทียบราคาเอาโซนๆเนี้ยสมมติว่าไปสิงคโปร์ไปเวียดนามอะไรเงี้ยนะถ้าสมมติว่าอยากเที่ยวต่างประเทศโซนเนี่ยราคาแบบฮึบๆไปๆมาๆบวกนิดหน่อยอ่ะกูได้ไปญี่ปุ่นอีกแล้วนะ <laughs> คือแบบเอ้ยเราไปญี่ปุ่นกันไหมกูเข้าใจเลยว่าทำไมแบบหลายๆคนอ่ะแม่งอยากไปแบบไปญี่ปุ่นกันทุกปีหรือแบบบางคนอ่ะไปบ่อยแบบยอมเสียเงินกันไปญี่ปุ่นบ่อยบ่อยมากกว่านั้นอีกนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นกูไม่รู้ว่าเหตุผลนะมันจะมีเรื่องอื่นนอกจากสภาพอากาศนะคือเหตุผลของการไปญี่ปุ่นของแต่ละคนนะมันก็ค่อนข้างจะปัจเจกใช่ไหมบางคนก็ชอบสภาพอากาศบางคนชอบอาหารการกินบางคนชอบวัฒนธรรมบางคนชอบสถานที่ตรงนั้นแต่กูชอบแบบรวมๆอ่ะมึงมีสิ่งเดียวที่ไม่ชอบนะแต่ว่ามันก็อยู่ได้แต่ว่าไม่ชอบมากๆเลยก็คือการเดินเหมือนมันหลอกให้เราเดินเว้ย <laughs> มันหลอกให้เราเดินคือแบบใน Google Map อ่ะมันจะบอกว่าถ้ามึงเดินจากจุดนี้ไปอีกที่นึงโดยที่ขึ้นรถไฟอ่ะมันจะใช้ระยะทางเท่านี้แต่มันไม่บอกว่าอยู่ในสถานีอ่ะมันใช้ระยะทางเดินอีกไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วไปเดินอย่างไกลเลยแต่ว่าก็แหละครับยังไงก็ฝากไว้นะใครยังไม่เคยไปญี่ปุ่นก็แนะนำเลยแนะนำ suggest เป็นประเทศที่ suggest เที่ยวง่ายมากก็คือเดี๋ยวนี้เขารับสแกนอะไรกันแล้วด้วยนะยิ่งถ้ามีบัตรแบบไอ้บัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินที่จ่ายเงินง่ายๆอ่ะอันนั้นก็ยิ่งสบายเลยเหมือนที่กูเอาไปใช้กูใช้ของ YouTrip มั้งอะไรเงี้ยนะก็วันนี้ก็ลาจากกันไปเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ work from home ยังไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับถ้ามีอะไรที่ฉันเปลี่ยนแปลงฝากเมนไว้หน่อยอยากรู้ว่าแบบเปลี่ยนไปยังไงนะนอกจากรูทีนนะโอเคแล้วก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆอย่าลืมดูแลสุขภาพนะเจ๊เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ